สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆทุกๆคนนะคะ ดิฉันนางสาวประภาพรช่วยบำรุงรับผิดชอบอนุบาล2นะคะวันนี้ ดิฉันจะมาสาธิตการทำหมวกสวมนะคะทำหมวกสวมนะคะ เด็กๆคะหยิบถุงอุปกรณ์ที่คุณครูได้แจกให้ไปแล้วนะคะเด็กๆคงจะได้กันทุกคนแล้วนะคะแล้วเรามาดูว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ มาเลยมาดูกัน นี้เป็นภาพระบายสี ซึ่งจะใช้ในการทำหมวกสวมนะคะ สาเหตุที่คุณครูเลือกเป็นรูปสัตว์นะคะเป็นรูปสัตว์เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ของเรา เรื่องสัตว์โลกน่ารักนะคะนี่นะคะ แล้วก็มี สีเทียนนะคะที่คุณครูใส่ไปให้แล้ว และยังมีกระดาษอีก2แผ่นนะคะกระดาษสีขาวนะคะที่คุณครูใส่ให้ไปนะคะในถุงนี้แล้วก็มี กรรไกร กาวนะคะที่จะใช้ในการทำหมวกสวมของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีภาพกันเลยนะคะเด็กๆ นะคะยังมีอีกหนึ่งอย่างที่คุณครูไม่ได้ให้เด็กๆไปนะคะ คือกรรไกร และก็กาวเพราะว่าคุณครูคิดว่าที่บ้านของเด็กๆคงจะมีกันอยู่แล้วนะคะรบกวนผู้ปกครองช่วยไปหยิบให้เด็กๆด้วยนะคะเราจะได้ทำไปพร้อมกันเลย คุณระบายสีก่อนนะคะเอาเด็กๆค่ะมา ระบายสีภาพกันนะคะ เด็กๆสามารถเลือกระบายสีภาพตามจินตนาการได้เลยนะคะ นี้คุณครูระบายสีภาพเสร็จแล้วนะคะเด็กๆสวยไหมคะ เห็นไหมคะของคุณครูน่ารักไหมเอ่ยเดี๋ยวเราจะมา ตัดกันนะคะ กรรไกรเด็กๆใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะคะผู้ปกครองก็ช่วยดูให้ด้วยนะคะเพราะว่ากรรไกรเป็นของคมของแหลมนะคะเดี๋ยวมาตัดกันเลย เราก็เริ่มตัดตามเส้นนะคะตามเส้นที่คุณครูมีให้ไปนะคะตัดออกเลยตัดตามเส้นไปเลยนะคะ เริ่มตัดนะคะตัดตามเส้นเลย หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้ ได้ชิ้นงานมา2ชิ้นนะคะ แล้วเราก็ เอามา ใช้กาวนะคะ แปะที่ ปลายของกระดาษ นะคะทั้งสองข้าง นี้นะคะ นะคะ ข้างหนึ่ง ใช้กาวแปะลงไป นะคะแบบนี้นะคะจะได้เป็นหมวกแบบนี้แต่สำหรับเด็กๆคนไหนที่มีศีรษะที่มีรูปหัวเนี่ยใหญ่ไปคุณครูก็มีกระดาษ2แผ่นนี้ที่คุณครูให้ไปที่ให้คุณครูให้ดูตอนแรกนะคะ เราสามารถเอามา พับนะคะพับแบบนี้พับ3ครั้งนะคะก็จะออกมาแบบนี้เพื่อที่จะเอามาต่อ ตรงที่ รอยต่อของตรงนี้เพื่อที่จะให้มีความกว้างมากขึ้นนะคะ เด็กๆก็จะได้สวมหมวก ภาพการ์ตูนแบบนี้ได้นะคะเด็กๆคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะคุณครูพรทำไว้แล้วอีกหนึ่งตัว นะคะ ไหนเด็กๆทำกันหรือยังเอ่ยทำเสร็จกันหรือยังเอ่ยคะ คุณครูก็ขอจบการ สาธิตไว้แค่นี้นะคะ